ข้าน้อยมีนามว่านะจ๊ะเป็นผู้ที่ออกตามหาต้นผักกระถินต้นผักกระเฉดเพื่อเอามากินกับส้มตำและป่นปลาทู อ่าไวกว่าลิงเร็วกว่าม้า ช้ากว่าเต่าครับพี่น้องอ่า ไปกันเลยครับมาเก็บต้นผักกระเฉดต้นยอดผักกระเฉดกัน มากินกับป่นปลาส้มตำ อ่า กินแซ่บหลายอย่าง มาดูกันเลยว่านะจ๊ะจะหาได้มากน้อยแค่ไหน ไปหาดูกัน ไปดูกันไปกินกัน ไปเก็บกันเพื่อแสวงหาต้นกระเฉด ผู้ที่มี อ่า ทานว่า นะจ๊ะผู้ตามหายอดกระเฉดหมากกระเฉดลูกกระเฉดกัน ชอบมากในสิ่งนี้ชอบมากในสิ่งนั้นจึงออกตามหา เพราะว่าเราเป็นผู้เลิศ ในการกินผักในการกินทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไม่ว่าจะเป็นตำแตงไม่ว่าจะเป็นตำถั่วไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก ก็อร่อยกันเลย ขอให้มีผักกระเฉดขอให้มีผักกิน ข้าตามหาเจ้ามานานข้าตามหาเจ้ามาหลายที่เจ้าหา สวัสดีทุกท่านพี่น้องครับผมสวัสดีครับ